สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้ก็อยู่กับดิสที่มีชื่อว่า ราชา Mod ดิสราชา Mod นะครับ ดิสนี้มีอะไรดีบ้าง หนึ่งนะครับ คนที่แบบ เป็นแบบ ได้ยศแบบไอ้เนี่ย ราชานะครับ ถ้าใครอยากได้ยศราชานะครับผมให้เรามาที่ตรงนี้ครับ เลื่อนมาด้านล่างนะครับ เลื่อนมาด้านล่างนะครับ แล้วก็มันจะเขียนบอกอยู่นะครับ วิธีการเห็นข้อความนะครับ ให้เรานะครับ ก็มีประมาณนี้นะครับ วิธีรับยศราชาเพื่อเห็นห้อง mod เดินเรือนะครับ นี่ครับ มี2อันนะครับ คุณจะทำอันไหน มีแชร์10 Discord 10 กลุ่ม10 มีแชร์ Discord นะครับผม แชร์คือยังไงนะครับ เดี๋ยวสอนนะครับ แล้วก็แชร์กลุ่มเฟซนะครับ10 กลุ่มนะครับ วิ <coughs> ธีการแชร์นะครับ ให้เราคัดลอกมาจากตรงนี้นะครับ คัดลอกปั๊บ คัดลอกตรงนี้นะครับ คลิกขวากดคัดลอก สมมติผมจะแชร์ไปทาง Discord นะ Discord เซิร์ฟนี้แล้วกัน เซิร์ฟอะไรก็ไม่รู้นะครับ เฮ้ยทำไมกูไม่มีเทียบเลยเลยวะ นะครับ นี่นะครับ ก็ให้เรานะครับ กดมาที่ ตรงแชทตรงนี้ก็ได้นะครับ ให้เรากดวางนะครับ Ctrl V นะครับ ให้เรากด Ctrl V แล้วก็กด Enter ครับ แล้วก็ แคปนะครับ คือคอมผมมันจะแคปได้ครับ แคปไปนะครับ แล้วก็พอแคปเสร็จแล้วใช่ไหมครับ เข้าไปที่กลุ่มนะครับ กลุ่ม Discord นะครับ แล้วก็ มาที่ส่งรูปหลักฐานรับยศนะครับ นะครับ พอมาถึงตรงนี้แล้วใช่ไหมครับ ให้เรานะครับ <coughs> กด Ctrl V นะครับ ก็ได้นะครับ ใครที่เล่นคอมนะ แล้วก็ กด Enter นะครับ ให้เราเขียน กด Enter นะครับ เราจะได้1ครั้งแล้วนะครับ ให้เราหา Discord 10 Discord นะครับ แล้วก็วางอย่างเงี้ย วางที่ผมสอนนะครับผม วางแบบนี้นะครับ พอมันได้10อันแล้วเขาก็จะ แล้วก็แท็กเขานะครับ พอได้10อันแล้วก็แท็กเขานะครับ วิธีการแท็กยังไง เราก็แท็กแบบนี้ แล้วก็เขียนชื่อเขานะครับ สาวบางโพ นี่ครับ สาวบางโพ แล้วก็เขียนว่า ครบแล้วครับ ครบแล้วครับ ก็ได้นะครับ ครบแล้วครับ อย่างนี้นะครับ แล้วก็ครบแล้วครับ แล้วเขาก็จะติ๊กถูก แบบนี้นะครับ แบบนี้เขาจะติ๊กถูกแบบ นี้ไว้นะครับ แล้วเราก็ได้ยศนะครับ ราชานะครับ ยศราชานี้ไว้ทำอะไร มันดู mod ได้ครับ mod FiveM เรื้อนๆนี่ครับ มี mod FiveM GTA SAN เดินทะลุ แต่ตอนนี้ผมมองไม่เห็นไงครับ นะครับผม นี่ครับก็มี skin ผู้หญิงไอคอน หรือฟอนต์แผนที่ถนนก็มีหมดอ่ะ นะครับผม นี่นะครับ ก็มีทรงผม มีหมดนะครับ ขอกำลังสร้างเนี่ย ขอถ่ายรูปเนี่ย โปรโมทหล่อเท่อะไรไม่รู้เนี่ย นะครับผมก็ วอลเปเปอร์นะครับ วอลเปเปอร์ PC วอลเปเปอร์ PC ห้องอะไรอีก GO KID กัน โปร พวกโปร ห้องพูดคุย VIP VIP มี VIP นะครับผม ถ้าใครอยากสนใจแบบ ติดต่อ VIP นะครับผม <coughs> วิธีการซื้อ VIP นะครับ ให้เราตรงไหนวะ อันไหนวะแป๊บนึง อันนี้ครับยศ VIP นะครับ นี่นะครับ มี5มีสมัครนะครับ VIP นะครับ 50 บาทนะครับผม 50 บาทนะครับ ก็จะแท็กแบบนี้นะครับ แล้วก็ ส่งสลิปไปส่วนตัวเขานะครับ แล้วก็เขาจะ ส่งมาแบบนี้ นะครับผม สลิป วิธี donate นะครับ เราจะไปดูครับ วิธี donate +1นะครับ +1เพื่อไว้ใจเขานะครับ แล้วก็แชทโลก คือแรกคือพี่ครับยิงเบอร์ได้จริงใช่ไหม นี่นะครับ คือเขาถาม คือมันดีอ่ะ เอาจริง แล้วก็แลกเปลี่ยน อันนี้คือทำอะไร แลกเปลี่ยน แลกเปลี่ยนก็คือแลกเปลี่ยน mod หรือ อะไรนะครับ อันนี้ผมไม่เข้านะ18บวก อันนี้ส่งมีม ยิงเบอร์นะครับ ยิงเบอร์ก็ใส่ไปนะครับ ยิงเบอร์ก็ใส่นะครับ วิธีการยิงเบอร์นะ วิธีการยิงเบอร์ <coughs> วิธีการยิงเบอร์นะครับ ทับ อย่างนี้นะครับ แล้วก็เว้นวรรค แล้วก็ใส่ไปครับ อันนี้เบอร์ใครไม่รู้นะครับ ใส่ไปงั้นแหละ มันไม่ถูกหรอกครับ แล้วก็ยิงไปครับ 25นะครับ พอยิงปุ๊บ อ๋อ ยิงไปแล้วนะครับ ไอ้เหี้ย อันไหนไม่รู้อ่ะ เอาง่ายๆคือเรายิงไปแล้วแล้วกัน นะครับ อันนี้คือทำแบนเนอร์ฟรี โอเค วิธีการทำแบนเนอร์นะครับผม slash นะครับ slash b b อะไรนะ นะครับ banner นี่ครับ b อันนี้ก็ได้นะครับ จะเขียนว่า gt นี่ครับ ก็1 ถึง 10มั้งนะครับ อ้าวไอ้เหี้ย B A N N นี่นะครับ ใส่ไปแล้วก็มันจะทำแบนเนอร์มาอย่างนี้นะครับ นี่นะครับ ก็มี 18 บวกก็มีนะครับ แต่ไม่ให้ดูละกันเดี๋ยวช่องบิน เอาง่ายๆคือช่องแม่งบินนะครับ มีรับงานเอ็นนะครับผม เรามาจาก YouTube นะครับ มาจาก YouTube ก็ ช่องทาง 18 บวกไอ้เหี้ยไม่เอาไม่เอาไม่เอาไอ้เหี้ย นี่นะครับ ก็เป็นแค่นี้นะครับ <coughs> นะครับ ก็ ก่อนเข้ามานะครับผม อย่าลืมนะครับ กดรับยศนะครับผม รับยศยังไงนะครับ ให้เรากดรับยศนะเป็น member ก่อนนะกัน ให้เรารับยศ member แล้วก็รับยศ SAMP แล้วก็ FiveM ใครเล่นมือถือหรือคอมนะครับ ให้เราครับกดไปที่คอม นะครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับไม่มีอะไรมากนะครับ ก็ฝากเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ